เอาเข้าเบ้าตาอีกแล้ว เวลาเราบางทีเราวัดปลาแล้วมันลูดขึ้นไปนะ เราก็แค่ใส่มันกลับเหมือนเดิม นี่ครับ ก่อน ปึ๊บ แล้วก็จัดรูปทรง ใช้งานได้เหมือนเดิม โอเคหาตัวต่อไปครับ โอ้โห นี่ไง Hunter V7 ครับ Hunter V7 ช็อตนี้สวยมากนะ กัดไม่โดนเอาหัวพุ่งลงไปแล้วก็วัดงัดมันขึ้นมาเลยครับอย่างช่องเมื่อกี้ที่มันขึ้นมากัดมันมีช่องเล็กนิดเดียวเราลากผ่านมันก็กัดไม่ทันครับเราก็ต้องไปหยุดแล้วก็เคาะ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 ให้มันกัดตัวเล็กตัวน้อยไม่มีพลาดครับกัดแบบกินๆเลยอ่ะฝากติดตามผลงานด้วยครับ Hunter V7 Hunter V7 ปลาข้างทางไซส์สวยเลยครับ Hunter V7 Hunter V7 Hunter V7 ฝากผลงานไว้ด้วยครับถ่ายรูปครับ โอ้โห นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง กูว่าไวเหรอกูไวกว่า Hunter V7 ช็อตนี้สวยมากนะ กัดไม่โดนเอาหัวพุ่งลงไปแล้วก็วัดงัดมันขึ้นมาเลยครับ เหยื่อ Hunter V7 ปลาข้างทางไซส์สวยเลยครับ โอเคช็อตนี้สวยมากถ่ายรูปครับ ได้แล้ว กลางๆมันกินไหม
นี่ครับ
ขึ้นมากัดเลยเหรอ
มันขึ้นกัดกลางน้ำเลยครับบางแล้ว
นั่งรอฝนหยุดตั้งนาน และฝนมันตกครับแล้วก็มาตรงนี้ผมจะมาทำคลิป action เหยื่อ เห็นปลาช่อนขึ้นบุยบุยบุยลองตีดู ไม่พลาดครับ Hunter V7 ฝากผลงานไว้ด้วยครับถ่ายรูปครับ ก็ต้องมีไซส์ใหญ่ ไม่เคยตีเลยบ่อนี้เห็นไอ้นิก เห็นนี่เข้ามาตีนานแล้ว Hunter V7 ครับ ตอนตีไปไม้แรกเนี่ยมันวิ่งตามมาถึงตรงนี้นะ เอาหลุดไปเลย วิ่งตามมาถึงตรงนี้แล้วตีซ้ำอีกไม้หนึ่งเคาะให้มันกัดไม่พลาดครับ ใช้งานเสร็จแล้วก็จัดรูปทรงใหม่ โอเคฝากงานไว้ด้วยครับ เฮ้ยไปไหนลูก Hunter V7 ใหญ่ไหมวะ นี่ก็เป็น <coughs> เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาเราตีไปอย่างช่องเมื่อกี้ที่มันขึ้นมากัดมันมีช่องเล็กนิดเดียวเราลากผ่านมันก็กัดไม่ทันครับแล้วก็ต้องไปหยุดแล้วก็เคาะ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 ให้มันกัด ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V7 ถ่ายรูปครับ ดี เชื่อไหมพรุ่งนี้แม่งจะไม่แดกเลย ผมตีย้ำมากผมตีย้ำแบบ ไม่มีตรงไหนที่ไม่ตีเลยอ่ะ <laughs> ย้ำแบบกว่าจะตกได้นี่คือต้องทิ้งเป็นเดือนอะ ฮันเตอร์ V7 777 นี่ก็เป็นคลองธรรมชาตินะ เป็นคลองยาวไปเรื่อยเลยและน้ำมันก็ลงทะเลครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับฮันเตอร์อะไรวะเนาะปลาเหรอ ฮันเตอร์ V7 คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันโคโลเบ็ด86 แล้วก็สาย PE 2โคนอตพัดนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยครับฮันเตอร์ V7 ถ่ายรูปครับ เข็ดหมดแล้ว ตอนแรกก็กัดโบ๊ะบ้า ตอนนี้เข็ดหมดแล้ว ตกใจ อย่าว่าโหดนะ ตกใจเฉยๆ ฮันเตอร์ V7 ครับ ปากฉีกไปแล้วนี่ ไม่ใช่วัด ไม่ติดนะ <laughs> ปากมันฉีก ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V7 ถ่ายรูปครับ